พอเดียว สองมา
มาหาหน่อไม้นะคะ จากสะใภ้เกาหลี อันนี้สะใภ้หยัง
ต่อไปขอนแก่น อืม
อืม
สวยอยู่นะเนี่ย
อืม
จักนอแล้วนี่สี่
ปะโทปะโท
โอ้
คืองามคักแท้
งามค่ะ งามค่ะ
อืม นี่แม่ป้ามัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย
งามค่ะน้องหัว
อยากรวยต้องเบิ่งแม่ป้าเป็นตัวอย่าง
เอาวะดิ
เสาร์อาทิตย์จักพาเฮ็ดหยังแหน่ เอาโลดอ้าย
เอาบ่
มันหน่อฮวกแม่นบ่
น้องหัวนี่
ข้างเทิงมันน่าจะกินได้อยู่มั้ง หักเอาปลายปลายมันน่ะ
นี่ล่ะ แล้วก็จะเอาไป
อ่า อันนี้หน่อไม้หรือว่าไม้ไผ่ นะ <laughs> กอเดียวไหม
พอเดียวว่าท่านได้ออมอยู่เด้โชว์ กับสิเอาด้วยเนาะ
นี่ล่ะมันแซ่บ มันขาวๆน่ะ มื้อนี้แม่ป้าพามาหาหน่อไม้
ไม่ใส่
หาหน่อไม้อยู่
ที่จะมาหาอยู่ทั้งคู่
บ้านย่า อยู่ตีนเรือน
ที่ เสียงเฮียน
<laughs> อยู่ตีนเรือนย่า
เฮียนอีหยังจังอ่ะน้องใหม่หลายค่ะ
เออ
เงือด
หน่อไม้ว่ามัน
มันอยู่คู่เอารถ
ดงป่าไผ่ สามสิบกว่ากอนี่ล่ะจ้า ออนซอนหลาย
สี่หมด
<laughs>
ขนาด
แฮ่งเปิดแฮ่งเห็นเด้อพี่น้อง เราคือบ่ไลฟ์สดโลด <laughs>
ครับหลายค่ะ แต่ถ้าไรเนี่ย
เรามาเฮ็ดคอนเทนต์
น้องหัวด้วยนี่ น้องหัวด้วยนี่
ฝนก็ตกพอฝน โอ้ย
ขนาดนี้
ใส่ว่ะ
เปิดหมดแล้ว ก็ไปเบิดแล้วล่ะ
สำเร็จ
โอ้ยดูนับนับเบิ่งดู
ได้จัก ได้จักหน่อ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก
คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก <laughs>
เจ็ด แปดเก้า
จักพาเฮ็ดหยัง
สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่
ครับ
สิบห้าเนาะขอดีปาก
สิบห้าเออ มาตรฐาน
สุดยอดเลย
สิบห้าหน่อ มึงดูครับ พู้นน่ะ
มันก่อนเอามาเยี่ยนเพิ่น
<laughs> มาลักหน่อไม้ หน้าคนพาลักหน่อไม้ <laughs>
ก็ได้แล้วพัก ขอแล้ว
เต็มกะโหลก ย่าอยู่บ้านหัวนาคำ